สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน แล้วก็ Visitor ที่มาเยี่ยม chapter เราในวันนี้นะครับสำหรับหัวข้อ เอ็น ดี ซี ในวันนี้คือ Accountability ครับ เป็นหนึ่งใน core value ที่สำคัญอย่างมากในการใช้ชีวิตใน บี เอ็น ไอ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับ Miracle เอ่อสำหรับ Miracle Standard นะครับ สาม referral ต่อสัปดาห์ ท่านนึกถึงสมาชิกคนไหนครับ ที่ไปเหนือกว่า referral สาม ชิ้นต่อสัปดาห์ ผมเชื่อว่าหนึ่งในสมาชิกที่ทุกท่านจะนึกถึงก็คือพี่วีครับ อ่ะ ขอท่านถัดไปนะครับ เรานึกถึงใครครับ เมื่อถึงสามอันดับแรกที่มามาเช้าครับ เพราะวาระที่หนึ่งคือหกโมงครึ่ง โอ้ อ่ะครับ ผมเชื่อว่าสมาชิกทุกท่านก็จะนึกถึงสมาชิกท่านนี้เช่นเดียวกันครับ ก็คือพี่ตาครับ ทั้งสองสมาชิกครับ เป็นสมาชิกที่มี accountability ในด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านของ referral หรือการมาเช้าครับ จะเห็นได้ว่าการมี accountability นั้นจะทำให้เรานึกถึงเขาได้อย่างง่ายดายและ visibility ที่ชัดเจนครับ เพราะการมี accountability นั้นก็สำคัญในการทำธุรกิจเช่นเดียวกันครับ เพราะธุรกิจเมื่อเรามี accountability ความน่าเชื่อถือเราจะเพิ่มขึ้น แล้วก็องค์กรเราก็จะน่าเชื่อถือเช่นเดียวกันครับ ดรไอแวนสไมเนอร์กล่าวไว้ว่าหนึ่งในจุดแข็งนะครับของการมาอยู่ร่วมกันในรูปแบบของระบบ บี เอ็น ไอ ครับ คือความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกัน แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ครับ ก็เป็นจุดอ่อนเช่นเดียวกัน เพราะความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เน้นความสนุกสนาน เน้นความบันเทิง แต่ บี เอ็น ไอ เราไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นครับ เราคือ referral group เพราะฉะนั้นเนี่ย accountability เนี่ยเลยสำคัญโดยตรงต่อ trust และทำให้เรามี trust ที่ไวขึ้นมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่าหนึ่งใน แปดสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลกคือ compound interest ครับ หรือดอกเบี้ยทบต้น accountability ก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี accountability ที่ชัดเจนและดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป หนึ่ง ปี เราจะดีขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันถ้าเราถอยหลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวันนี้ครับ ไม่ได้ไปให้ทุกท่านหา referral แข่งกับพี่วี แล้วก็ไม่ได้ให้ทุกท่านตื่นเช้าแข่งกับพี่ตาครับ อยากจะเชิญชวนให้สมาชิกทุกท่านลองหา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นดู accountability ของตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น แล้วไป enjoy ผลลัพธ์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนสิ้นปีกันครับ ขอบคุณครับ